โอเคแล้วเรามาดูกันดีกว่าว่ารอบที่3เนี่ยจะเป็นใครนะครับเดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งนะครับระหว่างนี้เลยนะครับจะไม่เกิดไลฟ์ดีๆอย่างนี้นะครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับสนับสนุนโดย Anything for All at The Hub รังสิตทุกสิ่งสรรพที่ The Hub รังสิตครับ
ปกป้องการ์ดที่คุณรักนะครับด้วย KMS Card Barrier Sleeve นะครับ
เป็น KMC นะฮะ
KMC นะ KFC ขออภัย
ครับผมไม่ใช่ KFC ครับผม
KMC ครับ Card Barrier Sleeve ครับ
ครับ SQC Exclusive Special Quality Card ครับให้บริการเกรดการ์ดด้วยเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพสูงสุด
Masterlabs Clinic ATK นอกสถานที่นึกถึงเรานะครับ
สุดยอดเลยครับผมว่า Master Lab เนี่ยสามารถไปตรวจได้ถึงบ้านคุณเลยเพียงแค่คุณใช้บริการไม่ต้องออกจากบ้านไม่ต้องเสี่ยงอะไรใดๆสามารถยกรถไปถึงคุณได้ทันทีครับ
ครับ กระผม
เอาละครับแล้วตอนนี้นะครับน่าจะส่งสัญญาณพร้อมแล้วครับฝั่งซ้ายมือของจอเป็นคุณจูน R2M
ครับฝั่งขวาก็เป็น Smart Monkey นะครับ
โอ้แล้วที่สังเกตเลยครับคุณป้านลองดูนะฮะจากจอนะครับเขามีเสื้อคลุมเหมือนกันเป็นเสื้อทีมเดียวกันฮะ
หรือว่า มาจากร้านอาหารเดียวกัน
ไม่ใช่ร้านอาหารครับ
อ๋อ
ร้านการ์ดครับ
ร้านการ์ดอุ้ย ทักครับเลยนะฮะ
คุณสมาร์ทมังกี้ ครับผมเป็นกัปตันการ์ดทั้งคู่เลยครับศึกสายเลือดครับ
มี ครับ เป็นกัปตันการ์ดสองคนนะครับก็จะมีทางด้านคุณจูนเนี่ยแล้วก็จะชื่ออิทธิชัยนะครับแล้วก็
ครับ
ทางด้านสมาร์ทมังกี้นี่เป็นสาวสวย
เชียร์เลยผมเชียร์เลยโอ้ลำเอียงมาก
สาวสวยนะครับ ธนการนะครับ
ครับคุณสมาร์ทมังกี้นะครับผม แล้วก็ที่เห็นในจอครับโปรดิวเซอร์ของเราครับคุณหนึ่ง Up to Gu ฮะ
ฮะอยู่ทุกจอ
ครับผมเขาต้องคุม
เพราะว่าต้องนั่งเป็นกรรมการครับ
ได้ครับต้องมาลุ้นกันว่าวันนี้ฝั่งคุณจูน R2M จะเป็น deck อะไรและคุณสมาร์ทมังกี้จะมาด้วย deck อะไรกันวันนี้
กระผมพอดีอดีอาจจะไปแอบดูมาแล้ว
ครับผม
คุณสมาร์ทมังกี้นี่น่าจะติดอาซิวุธเอ้ยเป็นขออภัยมิว
ได้เลยครับ มิวสตาร์
ต้องพูดว่ามิววันแล้วกัน
มิววันเหรอฮะ
deck มิว deck มิว
อ๋อ
เป็น deck มิวก็เป็น deck มิวจิโนเซก
เอาละครับ โอ้ตอนนี้เกิดปัญหานิดๆหน่อยๆนะฮะ
ครับ
ลำโพงที่สนามตอนนี้แตกครับ
อะ
ลำโพงแตกครับเครื่องเสียงมีปัญหาครับแต่ของเรายังใช้งานได้ปกติฮะ
ยังใช้งานได้ของเราเป็นไลฟ์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่อยู่ในไลฟ์นะครับช่องฟนิกตอนนี้ก็ยังไลฟ์กันอยู่นะครับ
เป็น Funniii นะฮะ
Funniii ผมก็มั่วไปเลย
ใช่ครับผมโอเคครับวันนี้มีผู้ติดตามสวัสดีผู้ติดตามไม่ใช่ผู้ติดตามดิต้องบอกผู้ชมไลฟ์สดก่อนเราตอนนี้
ผู้ชม
14ท่านนะครับผม นี่ เห็นเขาเล่นผมก็อยากเล่นหน่อย
กดปุ่มไหนนะ
<laughs> กดปุ่มตามคำได้เลยครับผมนะ
อ๋อมีคำพูดด้วย
ขอเสียงปรบมือกับคุณผู้ชมหน่อยครับ สุโกย
แล้วถ้าอันเนี้ยครับ อุ้ย
โอ้โห
มาละมาละ
คุณแชมป์บอก FC ลุงโคราชสวัสดีครับพี่แชมป์ครับวันนี้พี่แชมป์ไม่มานะฮะ
ครับมี
คุณปฏิญญาบอกว่าอิซุยไดเคนคีครับผม
ก็มีชอบชื่อลิงฉลาดครับคุณสมาร์ทมังกี้
คุณโอม
คุณโอมคุณโอม
ออกนอกหน้า คุณโอมอย่าออกนอกหน้า
<laughs> อันนี้ไม่ได้ชอบแค่ชื่อใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับผม
ก็นานๆก็จะเห็นสาวสวยขึ้นจอสักทีนึง
จริงๆมีหลายคนแหละแต่ก็เราก็เลือกมาให้เหมาะสมกับ deck เหมาะสมกับการออกไลฟ์นะครับไม่ได้มีอะไรลำเอียงสักนิดเดียวเลยฮะ
<laughs> ครับครับครับ ไม่มีลำเอียงไม่มีลำเอียง
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
<laughs> ไม่มีเลยเตฟานมานั่งขำว่ะ
ก็ทั้งสองคนนี้นะครับก็ชนะมาทั้งสองแมตช์นะตอนนี้ก็มี6คะแนนทั้งคู่ก็เลยขึ้นมาที่โต๊ะหนึ่งนะครับ
สองวินทั้งคู่ ใช่ครับผมจึงบอกว่าเราไม่ใช่โต๊ะหนึ่งหรอกเราจริงๆเราเลือกสุ่มในส่วนของโต๊ะที่เหมาะสมที่สุด
อ๋อ
ใช่ deck ที่ดีที่สุดคือเราพยายามจะเอา
ครับ
deck ไม่ซ้ำออกมาโชว์คุณผู้เล่น
อ๋อผมก็ว่าชื่อมันแปลกๆก็
ทำไมฮะ
ผมดูโต๊ะหนึ่งอยู่
อ๋อ
<laughs> ครับครับขอไปด้วย
ไม่ใช่โต๊ะหนึ่งไม่ใช่โต๊ะหนึ่ง
ขอไปผู้ชมด้วยนะฮะอันนี้ไม่ใช่โต๊ะหนึ่งตึงโนะนะ
ครับผม
<laughs> โต๊ะสอง
สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับร่วมสนับสนุนพวกเรานะครับให้มีรายดีๆอย่างนี้ต่อไปได้เรื่อยๆโดยการส่ง star จากทาง Facebook ได้เหมือนกันนะครับ เอาละครับคุณจูน R2M ครับเปิดด้วยโอโดริโดริครับผม
อ้าวแล้วก็ทางด้านคุณสมาร์ทมังกี้นะเปิดมาด้วยมิว
โอ้เป็นมิวทั้งคู่เลยนะฮะเป็นมิวเจอกับมิวครับต้องดูแล้วครับว่าใครจะสามารถตั้งบอร์ดได้ก่อนกันครับ
ครับ
และตอนนี้เริ่มการแข่งขันแล้วครับคุณสมาร์ทมังกี้จะเปิดเป็นผู้เล่นฝ่ายแรก
เริ่มก่อน
ครับผม
ก็ deck มิวนะครับก็แน่นอนต้องหา
รองเท้าเดินป่าครับ
ผู้ช่วยมันก่อน
รองเท้าเดินป่าครับ
คือเจเนเซกนะ
จั่วหนึ่งครับเอาไหมถ้าไม่เอาจั่วอีกใบแล้วขึ้นมือครับ
ครับ
เลือกที่จะทิ้งคำสั่งของบอสครับ ต้องดูครับ
ตอนนี้ก็แผนของเขาแน่นอนครับหาเจเนเซกให้ได้ก่อน
ต้องบอกว่า deck นี้คุณปั้นชำนาญเลยใช่ไหมฮะ
เจอบ่อยครับ
ไม่ได้เล่นนะฮะแต่เจอบ่อย
<laughs> ไม่ได้เล่น ครับเจอบ่อย
ครับผม
เพราะเจอทุกงานแข่งเลยเรามาแข่งที่ไหนก็ต้องเจอมิว
ต้องบอกว่าเป็น meta
เป็น meta tier หนึ่ง
ใช่
แล้วที่ S tier เลยนะตอนนี้
ครับผม
ยิ่งว่าช่วงอาการ์ดชุดใหม่เนี่ยมันมีรองเท้าเดินป่าเข้ามายิ่งช่วยเสริม
โอ
ทำให้มิวเล่นได้คล่องขึ้นแล้วครับมาแล้วเปิดมาเป็น
้ บัตร Battle VIP ครับสามารถหยิบโปเกมอนพื้นฐานได้สูงสุดถึง2ใบ
ครับ
ใช้ได้เฉพาะ turn แรก
turn แรก
เท่านั้นด้วย
ครับ
เอาละครับถ้าเริ่มอย่างนี้ได้เปรียบแล้วครับเกโนเซกสามารถขึ้นมือได้ถึง2ใบกันเลยทีเดียวครับ
เลือกมาเป็นเจเนเซกตัวแรกแล้ววางที่หนึ่งวางที่ bench นะครับหนึ่งตัว
เป็นเกโนเซกฮะ
ครับเจเนเซก V
แต่ถ้าออกเสียงว่าสเตฟานจะเป็นเจโนเซก
เจเนเซก
ผมจะแซวให้ยับเลยเพราะว่าเขานั่งดูเราอยู่
ก็ deck มิวก็น่าจะใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งต้องพูดว่า <laughs> ไม่แป๊บแล้วกัน
ครับผม
เดี๋ยวพอจากได้จากวัตเตอร์ VIP เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะมีน่าจะเล่นต่ออีกสักพักหนึ่ง
ใช่ ครับผมต้องไล่รำกันสักหน่อยคือถ้ามีโอกาสก็ต้องรำให้สมบูรณ์นะฮะแต่ถ้ามือแบบ
นะครับ
ไม่ค่อยสวยแบบคุณจูนตอนนี้ <laughs> ก็จะเขินๆหน่อยนะฮะ
ครับ
ต้องดูโอ้คุณจูนมีบัตร Battle VIP ซ่อนในมือ2ใบนะฮะ
เอา
น่าจะตั้งได้แล้วครับ turn หน้า
เพียงแค่รอแต่ว่าพอมิว turn ที่2เนี่ยนะครับเริ่มที่หลังมันจะได้ตีก่อน ดูซิว่าตีก่อนจะได้ตีหรือเปล่าเพราะตอนนี้เปิดมาไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่
เอาละครับ แล้วก็น้องลิงฉลาดนะครับเลือกจะติดจี้ครับให้กับมิวครับแล้วก็
หนีฟรี
หนีครับ แล้วก็ผ่านเธอเลยครับเอาเกโนเซกไปรับตีนก่อนนะฮะช่วงแรกนะฮะ
ครับก็ข้อดีของมิวหนึ่งอย่างก็คือมันหนีฟรี
ใช่ครับผม
นะครับ retreat ฟรีไม่จำเป็นต้องติด energy หรือทิ้ง energy ทิ้งไปนะครับ
เข้า turn ของน้องจูเน่ R2M นะฮะเลือกบัตร Battle VIP ครับสามารถหยิบโปเกมอนพื้นฐานได้สูงสุดถึง2ตัวขึ้นมือครับ
ไว้วางที่ bench ว่าเราสองตัววางที่
เป็นเบนซ์เลยนะ
bench เลยครับ
ต้องบังคับวางนะฮะ
ถ้าเป็น BM นี่จะไม่ได้
โอ้อัน
ไม่ใช่รถ โอ้ no มา โอ้มีสายเฟกขอบพระคุณ
<laughs> ช้าหน่อย
ทุกเสียงทุกเสียงหัวเราะ
ยังไม่ชิน
อ่ะก็ตอนนี้น่าจะต้องหา
น่าเป็นเกโนเซกกับมิวก่อน
ตัวที่มาใช้ต่อน่าจะเจเนซิกกับมิวนะครับ
ต้องบอกว่า mirror กันเลยทีเดียวนะฮะตอนนี้นะครับ
ตอนนี้ก็ดูแล้วใครเริ่มก่อนเริ่มหลังแต่เข้าจาก
เป็น double เกโนเซกเลยครับโอ
การที่ดู เอาใช้อีกหนึ่งใบครับไม่ต้องห่วงมีสองใบนะคะ
้ย ต้องบอกว่าคุณจูนี่เราใช้คำว่าคนบาปนะฮะเพราะว่าใช้ดวงไปหมดแล้วนะครับบัตร Battle VIP ขึ้น turn แรก2ใบ
ครับเดี๋ยวต้องมารอลุ้นอีกเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเท่าที่ผมดูน่าจะมีทางด้านอูอูบอทนะฮะเพื่อที่จะไว้ทิ้งของพวกนี้ได้อีกทีหนึ่งแล้วก็ใช้อีกหนึ่งดวง
ครับผม และแน่นอน
ก็เป็นการ์ดหลักๆเลยถ้า deck ไหน deck มิวที่ไหนเขามีอูอูเนี่ยก็จะทำให้ deck มันเร็วขึ้นเยอะ
ใช่ครับผม
เพราะมันสามารถทิ้ง item ในมือได้แล้วก็ทำให้เจอสิกจั่วเพิ่มได้
แน่นอนครับ เมโรเอต้าติดสำรับหรือเปล่าครับ
ขอมุมนี้บ่อยๆได้ไหมครับเอ้า
เอ้ยผมว่ามันสลับกันนะน่าจะเป็นน้องจูนมากกว่านะ
หรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ผมว่าจะเป็นน้องจูนมากกว่านะ
ครับครับครับ
แต่คุณสมาร์ทมังกี้เนี่ยจะเป็นน้อง อีกคนนึงนะฮะเดี๋ยวดูนาฬิกาสีแดงแล้วกัน
อ่า ครับครับ
เพราะว่าด้วยความที่เขาใส่ยูนิฟอร์มแดงเหมือนกันเราเลยสับสนนิดนึง ฝั่งซ้ายมือของจอเป็นน้องจูน R2M นะฮะ อ๋อ
ตอนนี้นะ ครับ แล้วฝั่งขวานี่คือสมาร์ทมังกี้ถูกแล้ว
ใช่ใช่ใช่แต่ในมุมกล้องมันสลับกันนิดหน่อย
อ๋อ ผมเห็นอ๋อเข้าใจครับถูกต้องก็เป็นทางด้านสมาร์ทมังกี้เริ่มก่อนตะกี้นี้นะครับแล้วก็เป็นน้องจูนตอนนี้เป็นสาวสวยของเรากำลังเล่นอยู่นะครับ
ใช่ครับ ในที่สุดครับน้องจูนก็เลือกที่จะเมโรเอต้าครับแล้วก็ใช้อูโรบอทครับทิ้งการ์ด
อู
item 1ใบ
ครับแล้วก็ทำการ
ทอยหัวก้อยครับ
เสี่ยงดวง
ถ้าสำเร็จหยิบอะไรก็ได้ขึ้นมือครับสำเร็จไหมฮะ
มองไม่เห็นครับ
น่าจะไม่สำเร็จนะครับ
อ๋อตะกี้มีการชูกำปั้นขึ้นมาจากคุณสมาร์ทมังกี้
ดีใจ
ดีใจดีใจ
แต่ก็ตอนนี้เป็นการเคลียร์มือครับเขาบอกว่าด้วยความสามารถของ เกโนเซกสามารถจั่วให้ครบมือตามจำนวนโปเกมอนจู่โจมแบบฟิวชั่นบนสนามของฝั่งเราได้
ฝั่งเราเท่านั้นนะครับไม่นับฝั่งน้อง
โอ้ถ้าฝั่งของเราตัว10เลยนะ
โอ้ จั่วกันหมดมือตรวจกองครับเดียว อ่ะตอนนี้ก็จั่วขึ้นมาแล้วครับเป็นเจอเสกตัวแรก นะครับยังมีอีกหนึ่งตัวให้ได้จั่วได้นะครับตอนนี้ก็ น่าจะต้องหาวิธีการสลับเอาไอ้มิวขึ้นไปโจมตี
ครับ
จะทำยังไงต่อครับตอนนี้ผ่านแล้วนะครับ
น้องจูนผ่านแล้วครับผมแล้วเข้า turn ของคุณสมาร์ทมังกี้ครับ คุณสมาร์ทมังกี้ตอนนี้ในมือเริ่มสั่นแล้วครับเพราะว่าพลังงานแบบจู่โจมแบบฟิวชั่นจะต้องติดที่ตัวใดตัวหนึ่ง แล้วในส่วนของสมาร์ทมังกี้เนี่ยจะสามารถวิวัฒนาการเป็นมิวทู VMAX ได้แล้วด้วย
ครับ อ้าวใช้สวิตช์คอ switcher นะครับทำการสลับโปเกมอนของเราและของเขาโดยการสามารถที่จะเลือกได้เลยว่าจะเอาตัวไหนขึ้นมา
เข็มขัดครับผมเอาละครับโวได้ไหมโวได้ไหม ถ้าโวได้มิวตัวนี้โดนทันทีเลยนะฮะ
นะครับติด Energy
2ลูกครับมาไหมมาไหม คามิซึเละมาไหมฮะ มาไหม ยังคิดอยู่ครับ
ยังคิดอยู่ครับยังคิดอยู่
ใช้แล้วครับ ประกายแสงของคามิซึเละครับ
ใช้ไปไกลแสง
สามารถหยิบพลังงานจู่โจมแบบฟิวชั่น ติดที่โปเกมอนฝั่งเราได้ถึง
สองตัว
ตัวละ
สองตัวครับผมตัวละหนึ่งใบ
หนึ่งใบ สี่ลูกครับในสนามตอนนี้ มีไหม มีไหม
มีหนึ่งแล้ว
มีไหม
เขากำลัง <laughs> หาอยู่ครับกำลังเพราะว่าปกติแล้วการที่เราได้เปิดกองทีหนึ่งก็จะใช้การเช็คไพรด้วย
ไอ้ที่เห็นแวบๆเมื่อกี้มันเป็นลูกอมนะ
ใช้เวลาหนึ่ง อ๋อลูกอมตัวใหม่ลูกอมของชุดโปเกมอนโก
<laughs> ไม่ใช่จู่โจมไม่ใช่ ไม่เป็นลูกอมของมิวเนี่ยแหละ
อ๋อ
ใช่แท็บเล็ตแท็บเล็ต
ไอ ขอไว้ลูกอมที่เอาไว้ปั๊มพลัง
ถูกต้องน่าจะติดไพ่ครับเอาละครับ
โอ้นึกว่า
ตอนนี้ในสนามมีทั้งหมด 3 ลูกครับ
ครับ
แล้วตอนนี้คุณสมาร์ทมังกี้ยังไม่มีเมโรเอตตาฮะ
แต่ใช้ต้องค่าโจมตีที่แรงที่สุดน่าจะเป็นเจโนเซกนะตอนนี้210
210 ซึ่งถ้าใช้แล้วอ่ะตอนนี้น็อกมิววีของฝั่งของน้องจูเน่ได้เลย
ได้เลย ตอนนี้ใช้เจโนเซกจั่วแล้วครับ
Hyper Ball ครับ
Hyper Ball ลิงอีก 2ใบ
เอาไม่ครับ ทิ้งแท็บเล็ต
ครับ
แท็บเล็ตแท็บเล็ต
เอาไปเป็นมิวทู V Max นะครับขึ้นมือ
เรียบร้อยครับ ได้แล้วครับ ลอกท่าเกโนเซกสามารถน็อกมิววีได้แน่นอนแล้วนะครับ ต้องดูครับว่าคุณสมาร์ทมังกี้จะเล่นในรูปแบบไหนนะครับ
ครับแล้วก็มีการสับ
คุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์มาได้เหมือนเดิมนะครับทำไมดูเงียบๆนิ่งๆนะฮะ เดี๋ยวซุปเปอร์แก๊กมาครับ รอสักครู่ครับ ไปกินข้าวอยู่ฮะ
กินข้าวอยู่แถวๆนี้แหละ
ครับผม
มาตอนนี้เข้าสู่ช่วงที่กำลังคำนวณ damage แล้วครับดูแล้ว ทางด้านมิววีแมนะครับก็โจมตีตอนนี้เราก็บวกกับเข็มขัดอีก
โอ้น็อกแน่นอนอยู่แล้วครับ
ก็จะกลายเป็น
210บวกเข็มขัด 240 ครับ
240
ใช่ฮะ
ใช่ ครับตอนนี้กำลัง
ก๊อปปี้ท่าของเกโนเซกครับ
จริงๆเราน่าจะได้ยินเขาพูดบ้างนะเห็นเขาชีโบชีเบกันอยู่ไม่รู้ทำอะไร
<laughs>
มีการใช้ โปเก
PokéStop ฮะ
สต็อปก่อนนะครับตัว
จั่วการ์ด3ใบครับ ถ้าเจอ item ขึ้นมือทันที
ครับถ้าเกิดไม่ใช่ item ทิ้ง
ทิ้งครับ
ทั้งหมดนะครับ
ครับผม เป็นอีกหนึ่งใบที่มาเสริมเร่งมือให้กับมิว
ใช่แต่ก็ถือดีนะเพราะมิวแบบมีแต่ item ส่วนใหญ่
น็อกแล้วครับ น้องสมาร์ทมังกี้เลือกที่จะโจมตีครับ และใช้ท่าก๊อปปี้ของเกโนเซครับน็อกโปเกมอนของน้องจูเน่เรียบร้อยครับ โดน take 2ไพ่ครับ
โอเคครับเข้า turn น้องจูเน่ก็นะครับก็โรเวต้าขึ้นมาเป็นตัว ข้างบนนะครับ
ครับผม และตอนนี้ความลำบากของจูเน่เกิดขึ้นแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้พลังงานจู่โจมแบบฟิวชั่นไม่เพียงพอ
ไม่มี
ตอนนี้จูเน่อาจจะต้องลำบากนิดนึงนะครับ
นะครับ
อาจจะต้องเร่งจี้ด้วยการใช้ ประกายแสงของมิเซ และติดที่จากมือ
ติดจากมืออีกนะครับก็ต้องหวังเจเนเซก2ตัวที่อยู่ข้างหลังนี่แหละ
ถึงจะตีได้เอาละครับใช้อะไรเอ่ย
ใช่ใช่
อึ๊บ คำสั่งของบอสครับ และแน่นอนครับ turn นี้ น้องจูเน่ไม่สามารถตีได้แล้วนะครับ เพราะประกายแสงไม่ขึ้นมือนะฮะ
ครับ
เลือกที่จะกระตุกเกโนเซกมาดึงเชงก่อนสักครู่หนึ่ง
เพราะเจเนเซกเนี่ยก็จะมีเอจี้ในการหนีด้วยนะครับสูงกว่าอีกตัวหนึ่งที่เป็นมิวมันมีมิว 2ตัวข้างหลัง
สูง เอาละครับ อู้ครับมา
ขอเราไม่ได้แล้วนะครับ
สำเร็จแล้วฮะสำเร็จแล้วครับหยิบอะไรก็ได้เลยครับ
อูบอกสำเร็จรอบนี้
อู robot เนี่ยจะต้องทิ้ง item ใช่ไหมครับคุณปั้น
item เท่านั้นครับ
บังคับ
บังคับ item ครับหนึ่งใบ
ใช่ไม่ใช่ทิ้งใบซีซัวทิ้ง monster อะไรเงี้ยไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะครับ ต้องทิ้ง item เท่านั้นถึงจะใช้อูโรบอทได้ แล้วก็ทำการเสี่ยงทายหัวก้อยนะครับ ถ้าออกก้อยเนี่ยก็จะได้น้ำตกมากินไม่ใช่ ออกก้อยก็จะสามารถใช้ได้ใช้งานเลือกการ์ดหนึ่งใบก็ได้อะไรก็ได้จากในกองอะไรก็ได้นะครับ
ครับ
จากในกองเท่านั้นด้วยขึ้นมา
อะไรก็ได้ ทิ้ง item ได้แต่อย่าทิ้งเรานะ
จ้าถูกต้อง อยู่กันก่อนนะครับ
ครับผมอยู่กันยาวๆครับค่ำคืนนี้ครับแล้วผมไปสวมบทดีเจทำไมคะเนี่ย
<laughs>
<laughs> เมื่อก่อนเป็นดีเจ
ดูที่ไหนครับ
แคมฟ็อก
<laughs> อุ้ยสมัยอุ้ยรู้อายุเลยลุง
โอ้ร้อยจอเตฟานบอก
แต่ว่าถ้าใครผ่านยุคแคมฟ็อกมานี่อายุคุณนี่ไม่ธรรมดาแล้วนะ
มาดูกันต่อครับ
<laughs>
ครับผม ต้องเป็นกำลังใจให้น้องจูเน่นะครับว่าตอนนี้จะทำยังไงต่อเพราะด้วยความที่ใช้การ
อืม
support ไปแล้วใน turn นี้
ใช่ใช่ support ไปแล้วนะครับ ก็ ต้องรอดูเพราะว่าทางด้าน ต้องใช้ทางด้าน จู่โจมฟิวชั่นน่ะถึง2ใบอย่างน้อยในการโจมตีเนาะ
ครับ ผมไม่แน่ใจเลยนะ
นะครับนอกจากจะใช้มิวขึ้นมา
ครับผมไม่แน่ใจตอนนี้ใครมาปั่นผ้าแถวโต๊ะเรานะฮะเสียงวืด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 ตลอดเลย ลำโพง เอฟเฟกต์เราเอง โอ้นึกว่าเครื่องปั่นผ้า
ถ้าคุณโอล่าพูดผมนึกเพิ่งนึกถึงนะว่ามันก็มีหนูก็อยู่โรงงาน
ใครมาปั่นผ้าข้างห้องเราแซวนะฮะ
อ่ะทางนี้ก็เริ่ม
เกโนเซกครับใช้ความสามารถครับจูเน่น่าจะได้จั่วอีกเท่าไหร่เอ่ย
ครับ
มีอยู่4จั่วได้อีก1
จุดหนึ่งโอเคครับ ทีนี้ก็ผ่าน turn ครับ
ผ่านครับโอ้ยหนักแล้วฮะ น้องจูเน่
คือ เรื่องการสลับตัวของทางด้าน deck มิวเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยเพราะเขามีสวิชมากมีเยอะมากมีทั้งสวิชมีทั้งเชือกแล้วก็มี
ครับ
cross switcher ด้วย
โอ้เยอะมากมีทั้งสวิตช์มีทั้งปลั๊กไฟมีทั้งอะแดปเตอร์
เยอะมาก เอ้า ไม่ใช่ครับนั่นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์
อันนั้นคนละสวิตช์ฮะ
ถ้าเกิดเราขนาดนี้ต้องมีสปอนเซอร์แล้วนะ
โอ้สนับสนุนใจดีครับผม
สปอนเซอร์เข้าได้หมดนะครับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์
ครับ ครับ
หรือว่าสีทาวงทาบ้านอาหารได้หมดเลยได้หมดที่นี่
ขายได้หมดครับผมขายได้หมดครับ
ครับผม
ผมขายเก่งครับโดยเฉพาะขายหน้าครับผม
อุ้ย
ขายหน้าออกไลฟ์ครับ
คนละขายครับคนละขาย
ขี้เขิน
อ่ะ เข้า turn คุณสมาร์ทมังกี้นะครับ
ทำไงเอ่ยโอ้โหแล้วบอร์ดคุณสวามังกี้ต้องบอกว่าโคตรพร้อมฮะโอ้โหติด double energy ครับเทอร์โบให้กับมิววีฮะแล้วถ้าเขาโวได้เขาก็สามารถก๊อปปี้ท่าของเกโนเซกได้
ครับตอนนี้ก็คือมีมิว1ตัวแล้วก็มี VVAX 1ตัวนะครับ
ครับเกโนเซกครับจั่วครับจั่วอีก2ครับตอนนี้ในสนามเขามี 5เจอไหมฮะเจอคำสั่งของบอสฮะ
ยก ครับ ผมเห็นแวบๆเห็นแวบๆ
ขอสวิตครับโอ้ยเรียบร้อยครับเกโนเซกตัวที่มีพลังงานครับแล้วก็
คอสฟิวเจอร์อีกแล้ว
มิวครับก๊อปปี้ท่าของ
ท่าไหนก็ตายตอนนี้ครับท่าเจโนเซกันแหละครับ
210 ก็ตายอยู่ดีครับโอ้น้องจูนปวดหัวเลยโอ้ย
โอ้ย
ทำไมทำอย่างนี้ครับคุณสมาร์ทมังกี้โอ
นี่เรียก้ได้ว่าย่ำอยู่ฝั่งเดียวแล้วถล่มอยู่ฝั่งเดียวณตอนนี้
ย โอ้ ผมเห็นแล้วน้ำตาไหลตามแทนน้องจูเน่เลยนะฮะ
ครับผม
ขอบคุณคุณนิวมากเลยนะครับที่ switching ในส่วนนี้ให้ต้องขอบคุณทีมงานจริงๆฮะ นอกจากข้าวไม่เลี้ยงแล้วยังใช้งานเขาด้วยนะฮะเรา
ครับผม ตอนนี้ใช้ทางด้านคริสตัลหมอกนะครับหาของขึ้นมาหนึ่งใบก็เป็นโปเกมอนพื้นฐานนะครับเอเวต้าขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับ
ครับผม ก็สามารถก๊อปปี้ท่าเมโลต้าได้ครับเมโลต้าสามารถตีแรงตามจำนวนพลังงานจู่โจมแบบต่อเนื่อง
ใช่เมโลต้า ที่
พูดผิดจู่โจมแบบฟิวชั่น
ฟิวชั่นที่ฝั่งเราที่ติดอยู่กับโปเกมอนฝั่งเรานะครับเป็นรองเท้า
ครับ
เอาใช้เป็นโปเกสต็อปนะครับ
โอ้ย
ได้มา2ใบ
ทิ้งเรื่อยๆเลยนะฮะเอาเฉพาะใบที่จำเป็นนะฮะแล้วได้รองเท้าครับ จั่วใบแรกเอาไหมไม่เอาทิ้งจั่วใบต่อไปเอาสิครับผมได้จี้อ่ะจี้ปะ
เอา
อู้ครับ
ใช้อูอูครับ
ทิ้งบัตร Battle VIP ครับแน่นอนครับบัตร Battle VIP หลังจากที่อยู่ใน turn น่ะมันก็เริ่มหมดประโยชน์แล้วนะ
เสี่ยงทายโป๊ยมาแล้วครับ หมดไปวันละ ได้5ครับน่าจะได้ 5 ไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จครับ
ครับก็น่าจะต้องรอบนี้คือสามารถน็อกเจอเสกได้แน่นอนละนะครับอยู่ที่ว่าจะตีตอนไหนนั่นเอง
Hyper Ball ครับทิ้ง2ใบครับรีบอะไรก็ได้แน่นอนครับสูตรสำเร็จครับ มิว VMAX
เป็นตัวที่2เอามาสำรองอีก1ตัว
ติดไพ่ครับ <laughs>
แต่ว่ายังสามารถที่จะหยิบเจเนเซกมาได้
จริงๆต้องบอกว่าคุณผู้ฟังนะฮะคุณผู้ชมนะฮะทำไมผู้เล่นต้องสวม
นะเผื่อใช้ ครับ
headphone เสียงลุงดังมากจริงๆ
คือจริงๆอ่ะ บนโต๊ะเนี่ยนะครับมันจะมีไมค์อีกหนึ่งตัวถ้าได้ฟังอาจจะไม่เห็นไมค์อยู่ข้างๆแล้วก็เขาใส่หูฟังเนี่ยเขาสามารถพูดคุยกันได้ตรงนั้น
<laughs> ครับ ครับ คุยกันใช่แต่ก็ยังมีครั้งต้องใส่หูฟังเพราะเสียงลุงโคล่าดังทะลุไปถึงห้องส่งเหมือนกัน
นะครับ ใช่ใช่ใช่ตอนนี้คือเราใช้กำแพงร่วมกันฝั่งนี้ <laughs> ฝั่งขวามือ
โอ้น้องจูนเครียดแล้วฮะน้องจูนเครียดครับจะแก้เกมยังไงดีฮะ
ถ้าจะยากแล้วครับเพราะตอนนี้เหลือแค่อีก2ไพรส์นะสำหรับคุณสมาร์ทมังกี้นะครับแล้วก็ทางด้านน้องจูนเนี่ยยังตั้งไม่ได้เลย
เรียบร้อยครับโดนน็อกแล้วครับ น่าจะไม่ทันแล้วครับโยนแท็บเล็ตก่อนเลยครับ1ลูกครับบวกค่าโจมตีให้กับจู่โจมฟิวชั่นอีก30ครับ
30แล้วก็ใช้นิ้วก้อยชี้ <laughs> ตอนนี้ก็หนักผมบอกเลยว่าหนักมากถึงแม้ว่าจะเอาตัว
ครับผม หนักมากจริงครับตอนนี้ผมก็94โลแล้วฮะ
เอาคนละหนักครับหมายถึงว่าคิดหนักคิดหนัก
<laughs> อ๋อคิด
สถานการณ์นี่หนักมากนะตอนนี้นะครับ
ครับ
เพราะว่ายังตั้งอะไรไม่ได้เกียร์เอเนจีก็ยังไม่มาถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะน็อกทางด้านมิว VMAX ได้ เขาก็จะมีมิวอีกหนึ่งตัวอยู่ข้างหลังคอย
เชือกหลบหนีครับฝั่งตรงข้ามเลือกก่อนจะส่งตัวอะไรออกมาด้านหน้าครับและแน่นอนครับเขาต้องส่งมิว เพื่อที่จะหนีฟรีใน turn ถัดไป
เขาขอดูขอเช็คหลุมเช็คหลุม
ขอเช็คหลุมหน่อยฮะ มีจี้หนึ่ง
เช็คว่ามีกี่จี้
ครับ
จี้เหลือแค่ไหนนะจ๊ะขอดูหน่อย อ๋อมีการชี้ครับชี้โวชี้เวอันนี้ น่าจะ ขอเวลาคิดแป๊บหนึ่งอ่ะโอเค
ข้อสังเกตของ deck มิวนะฮะ
ครับ
คือจะไม่มีการ์ดที่สามารถนำการ์ดพลังงานพิเศษจู่โจมฟิวชั่นกลับมาจากหลุมได้ ทิ้งแล้วทิ้งเลยหล่นแล้วหล่นเลยนะฮะก็เลย
ครับใช่ใช่
อาจจะต้อง combo คำนวณให้ดีๆ
เพราะส่วนใหญ่เขาจะรู้กันอยู่แล้วในร้านเดียวกันด้วยเขาจะรู้อยู่แล้วว่า deck ฝั่งตรงข้ามเนี่ยใส่ energy กี่ใบ
มีอะไรบ้าง น่าจะซ้อมบ่อย เอ้าแล้วโดนอะไรฮะอ๋อเขาใช้ PokéStop ครับแล้วต้องทิ้งเพราะว่าถ้าไม่ใช่ item เอาขึ้นมือไม่ได้ฮะ
ครับ PokéStop ของคนอื่นไม่ดีเสมอนะ
ใบนี้อะไรครับผมโยนให้คุณปั้นเลยครับอะไรนะ
อ่ะ โอ้ผมอ่านโอ้เล็กมาก
อาจา อยู่ในซองของพระสุธามหายุทธ
อ๋อ ครับ เป็นการ์ดที่สามารถทอยเหรียญเพื่อที่จะเอาการ์ดจากในหลุมเนี่ยขึ้นมาไว้บน top deck ได้
นี่แหละคือความหวังของผมครับจานปั้นผมเองฮะ
เป็นการ์ด support นะครับ
ครับผม
ในชุดใหม่
พระสุธามหา
ก่อน พระสุธามหาเกลือมหายุทธขออภัยเฮ้ยติดคำพูดแล้วกันชุดนี้เกลือแล้วกันนะครับ
ยุทธ แต่ถ้าเป็นสเตฟานเขาจะเล่นมหา
อือนี่คืออะไรนะฮะ
ใบ
อ๋อมันเป็นการ
เซนเซอร์
เซนเซอร์
ครับผม คุณซามังกี้บอกว่าจั่วเพิ่มอีก4ครับได้คามิสเละครับ
ครับ
ครับ เห็นแวบๆนะฮะแต่ด้วยความที่สมาร์ทมังกี้ผมจำได้ว่าพลังงานเขาติด prize แต่ไม่แน่ใจว่าตอนเขา take prize เนี่ยเจอพลังงานแล้วหรือเปล่า
ครับ
ละครับ
ตอนนี้
เช็คแล้วครับ คือตอนนี้ต้องคำนวณให้ดีเพราะว่าเขาตีโอโดริอ่ะมันมี ability ที่ลบพลัง
ครับ20
20 แล้วตีไปได้แค่ไพ่เดียว
ครับแต่ก็ยาโอ้มันก็ น้องจูนก็ตั้งหน้าอยู่ดีนะณตอนนี้นะครับเพราะตอนนี้ดูแล้วคำสมากี้นี่คุมแล้ว
คือถ้าตอนนี้น้องสมาร์ทมังกี้สามารถใช้ Cross Switcher หรือคำสั่งของบอสกระตุกเกโนเซกมาได้คือจบเกมทันทีฮะ
ครับใช่ใช่ใช่ตอนนี้ก็เหลือแค่2ไพรนะครับ คือ
น้องจูนบอกว่าขอ2 turn แล้วกันนะเดี๋ยวให้โอโดริรอดไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวตาหน้าค่อยว่ากัน
ถ้าเกิดว่าสามารถกระตุกเจเนเซกขึ้นมาเนี่ยคือเรียบร้อยเพราะก่อนหน้านี้2
ครับผม
turn ที่ผ่านมาก็ใช้ Cross Switcher ทั้ง2 turn ดึงตัวหลังขึ้นมาทั้งคู่นะครับตีแล้วครับเรียบร้อย
น็อกเลยครับผมเลือกที่จะน็อกเลยครับ แล้วก็ส่งเมโรเวต้าไปยืนประจันหน้าครับกับมิวครับมาแล้วครับมิวตัวที่2ครับ หลังจากที่ตัวแรกโดนน็อกคาสนามไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ยังเป็น basic พื้นฐานอยู่
เลือกที่จะผ่านเลยครับและน้องจูนน่าจะมอบแล้วครับเพราะว่าในส่วนของคุณสมาร์ทมังกี้สามารถหนีฟรีครับและเอามิวตัวหลังขึ้นมาซ้อนและช้อนได้เลยนะครับ
ครับผม
แท็บเล็ตครับใจร้ายไส้ละกรรมมาครับไปอีก60ฮะ
เอาให้ตายเอาให้หนัก
ใช่ท่าเกโนเซครับ
เอาอีกเอาอีก
เรียบร้อยครับผมโอ
เรียบร้อย
้ เป็นชัยชนะของคุณสมาร์ทมังกี
ครับก็ชนะไป
้
6-0 ไพรเลยทีเดียวนะครับ
อยากกดปุ่มนี้
ถือว่า
<laughs>
เกมนี้เป็นเกมที่น่าจะเป็นการถลุงอยู่ฝ่ายเดียวเลยเนื่องจากคุณจูนนี่เริ่มทีหลังด้วยแล้วก็การ์ดไม่ดีขึ้นมือไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ มือไม่สวย
ไม่สวยไม่สวย
โอเคตัดกลับมาแล้วนะครับโอ้โหบางคนเห็นบอกว่าทำไมลุงโคราถอดหมวกนะฮะต้องบอกก่อนว่าลุงโคราปกติใส่หมวกเพราะขี้เกียจตัดผมเซ็ตผมนะฮะ
ครับต้องตัดผมสั้นนะสบายๆปิดผมงอกได้ด้วย
โอ้ เก็บไว้ก่อน <laughs> ครับผมเรียบร้อยครับเป็นชัยชนะของน้องสมาร์ทมังกี้ครับจากร้านกัปตันการ์ดครับวันนี้เขาบอกกับผมว่าจะกันบ้านให้ได้สำเร็จ
ต้องเขาเรียกวันนี้ส่งตัวแทนมาค่อนข้างเยอะ
ใช่นี่ครับน้องสมาร์ทมังกี้ครับเล่นกับมิวครับผมแล้วก็ฝั่งน้องจูเน่นะครับน่าเสียดายนะครับจริงๆแล้วผมว่าทั้งสองคนน่าจะซ้อมมือกันบ่อยแหละเพียงแต่ว่าดวง
ครับ มันโปเกมอนมันใช้ดวงนิดนึง
ฝีมือ50
ครับ แล้วก็ดวงเนี่ย
50
50%
50 บาท <laughs> โยนมาอย่างนี้ผมจะทำยังไงล่ะฮะ
ไม่ใช่สิ